โอ้โห
เฮีย กว่าจะผ่านเงินจนหมด ใช้เงินนี่แม่งก็ยากเหมือนกันนะเว้ย
โอ้ย
นี่สินะ ทุกข์ของคนรวย
กูถามจริงแล้วมึงผ่านเงินหมดอย่างเงี้ย แล้ววันอื่นมึงใช้อะไรวะ
ก็กดเพิ่มสิครับ วันนี้กดได้100,000พรุ่งนี้ได้อีก100,000นี่กูยังไม่รู้เลยว่ากูจะเอาไปใช้อะไรดีอ่ะ
โอ้โห
หรือว่ากลัวไปปลดหนี้ให้บ้านมึงดีวะ
อย่าเลยมึงเก็บไว้ใช้เถอะ
กูถามเลยหน่อยดิสมมติถ้าพรุ่งนี้กูตื่นขึ้นมา แล้วกูไม่มีเงิน กูไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ มึงยังจะชอบกูอยู่ปะ
อ่านปากกูดีๆนะครับ กูชอบมึง แต่กูก็เคยลองคิดนะเว้ย ว่าถ้าชีวิตกู ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนี้แล้วมันจะเป็นยังไงวะ หรือว่ากูลองไปเป็นเด็กให้มึงเลี้ยงดิจะได้ไม่เหนื่อย
ได้ดิ
แพงนะ
ไม่เป็นไรกูรวย
หรอ
แต่กูรวยพรุ่งนี้นะวันนี้ตังค์หมดตูดเลย
มึงรอพรุ่งนี้เลยเหรอ
พรุ่งนี้ ไม่เหลือเลย
นานจังวะ ไม่เชื่อหรอกว่าบทอะ
ไม่เหลือเลย
จริงเปล่า ในกระเป๋าอะว่ามึงเก็บไว้อยู่นะ
โทษทีว่ะ เหลือเงินนิดเดียวเลยได้โรงแรมแค่นี้
นี่แค่นี้เหรอวะ สำหรับกูนี่โคตรหรูแล้วนะเนี่ย โห
หรูเหี้ย เฟอร์ก็เก่า กูยังไม่รู้เลยว่าห้องนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นหรือเปล่าเนี่ย